เลยมาทำโลกองวันนี้เสร็จนะ หลวงพ่อ โลกองออกมาแล้วตั้งขึ้นตั้งขึ้นทำมันเสร็จ โอ้ยเสียดายตั้งใจว่าจะมาอยู่ 4-5 วัน ใจว่าจะมาอยู่ 4-5 วัน อยู่ริมๆอยู่นั่งเก้าอี้ ระวังดีๆกลัวจะเป็นบิดเป็นอะไรลง เอาตั้งใจฟังธรรมเสียก่อน เดี๋ยวมาทำบุญทำทาน ทำทานทำบุญ ต้องทำบุญเสียก่อนจึงทำทาน ไปวัดทำบุญทำทานนั่นเป็นไงทำบุญก็คืออาหารใจ ถ้าเอาธรรมะมาแปลนี่ทำบาป เริ่มเกิดกิเลสเริ่มหิวแล้ว เห็นไหมล่ะ ไม่เชื่อหลวงปู่หรือว่า ทำลงทานทำบาป ทำลงทานทำบาปว่าไงไปงานใหญ่ๆหน่อย สร้างโรงงานก๋วยเตี๋ยวสร้างอะไรขึ้นในวัด โอ้ย พระก็ไม่เป็นพระธุดงค์หรอกทีนี้ เอาภาษาอีสานมาแปลนะ พระธุแดก พระ นี่ก็จะแตกภาษาให้หยาบ ก็ไปเลย ไม่ใช่ทานไม่ใช่ฉันแต่ภาษาของพระคือฉัน ฉันคือพอประมาณ ที่นี่ห้ามโยมก็ห้ามไม่ได้ที่นี่อยากให้พระห้ามตนเอง ห้ามตนเองห้ามยังไงล่ะ เอาพอฉัน ไปบิณฑบาตพอฉันแล้วก็ปิดบาตร ไปเฉยๆทำไมไม่รับเจ้าข้าไปฉันพอแล้ว เอาไปอะไรเกิดกิเลสเดี๋ยวไป แสดงธรรมตามหมู่บ้านก็ได้ ดีกว่าให้ไปยืนอายุวันโนสุขังพลัง ยืนอะไรเนี่ย เอาความจริงๆไปพูดนะ ฉันพอแล้วโยม เอาไปแล้วเป็นบาปมันเกิดกิเลสเดี๋ยวโยมจะเอาหมาเอาแมวไปปล่อย เพราะอาหารในวัดเยอะ ก้นบาตรเหลือเยอะ แต่ทางจันทร์ก็ยังชั่วไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าอีสานเนี่ย แย่งกัน บอกว่าเอาไปทานอาหาร เหลือเศษเหลือเดินอะไรก็ไปสู่กัน เวลาญาติโยมหลวงปู่กลับบ้านก่อนทานอาหารหรือยังไม่มีอะไรทานเจ้าข้า นั่น หลวงปู่ก็อายเด้ แต่ลูกหลานเกิดกิเลสหลายก็ ญาติพี่น้องทั้งไกลมา ถวายภัตตาหารก็ไม่ได้ทานอะไรเลยไม่รู้จะด่าจะว่ายังไงก็ หมดคำที่จะพูด บางแห่งคนไม่เข้าใจหลวงปู่คือมาสอนออกตนญาติโยมนะคือเกิดความโลภหลาย โอ้ยหมดความจะว่าเอาว่ามีบุญกุศลวาสนาบารมีพอจะสอนคนได้หรอก สอนตนเองได้ก็ดีแล้ว ผู้ที่จะสอนคนคือพระพุทธเจ้า รู้จักจิตใจเวไนยสัตว์ถึงอย่างนั้นก็ยังสอนไม่ได้เลย ก็เพราะคนไม่เชื่อพระพุทธเจ้า ก็ไม่เชื่อครูบาอาจารย์ว่าไปวัดทำบุญไม่รู้จะทำยังไงมีแต่ขนของมาให้พระยุ่งก็ว่าไปวัดทำบุญไปวัดทำบุญเลยไม่มีสมาธิเลยไม่มีปัญญาเลยไม่มีธรรมจักษุคือตาภายในตาภายในคือปัญญา เห็นอะไรก็เห็นดูที่ไหนก็เป็นศีลเป็นธรรมไปหมด ถ้ามีปัญญาถ้ามีปัญญาเห็นอะไรก็มีแต่โลภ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 รักรักรัก เห็นหม้อนรกไหมล่ะ มันขาดตัวเดียวขาดการปฏิบัติธรรมเท่านั้นไม่มีอะไรหรอก เมืองไทยเมืองพุทธมีทะเลาะเบาะแว้งกัน อิจฉาริษยาพยาบาทอาฆาตเอารัดเอาเปรียบ ว่านข่าว ตายไปรู้กี่ศพเพราะอะไรล่ะสุรา ฆ่าทั้งพ่อทั้งแม่ฆ่าทั้งภรรยาสามี โห พอคำว่าเป็นโรคโควิดนิดหน่อยทำท่าปิดจมูก จะปิดไปไหนได้ก็สังขารร่างกายว่าอะไรเมื่อกี้นี่ ไม่เที่ยงเกิดแล้วแก่เจ็บตาย ไม่ใช่ว่างั้นหรือว่าเราไม่ได้ยินหรือใจ ได้ยินแต่หูกิเลสเหรอ ไม่เข้าถึงใจก็เป็นอย่างนี้นะ เป็นอะไรที่หน่อยหาหมอหาหมอหมอก็ตายเหมือนกันนั่นแหละ ก็เข้าดูที่นี่สิอยากเห็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างพอรู้ใจ จะเห็นว่ามาอะไร เคยเตือนทุกครั้งไม่ใช่หรือพระพัฒลังจิตตังธรรมชาติใจทุกดวงอย่าเกิดมาเป็นมนุษย์ติดโฉมนุษย์ปฏิลาโภ ติดฉังพุทธสมุปปาดังติดฉังสัทธัมมัสสวนัง การได้เกิดเป็นคนเป็นลาภอันประเสริฐการได้พบพระพุทธศาสนาก็เป็นลาภอันประเสริฐ การได้ฟังธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นลาภอันประเสริฐได้ฟังแล้ว ได้ปฏิบัติไหมทีนี้ เหมือนอาหารกายโยมทานอาหารอาหารมีใครปฏิเสธไหมล่ะ ชาติหน้าฉันจะทานอาหารจากหลวงปู่ นะได้หิวอะไรก็ยังไม่หิวเท่าไหร่ก็ บางทียังไม่ทานใส่ตะกร้าแล้ว มันยังไงจะเห็นไหมล่ะศีลธรรม จะเห็นไหมล่ะสวรรค์ ก็ไปดูแต่หม้อนรก ไปคลุกคลีกับหม้อนรก คนเราชอบยุ่งกับเรื่องนรก ยุ่งกับเรื่องร่ำรวยยุ่งกับเรื่องสวยงามอ๋อ อยู่ตรงนี้ไหม ดูที่ตัวเรานะอย่าไปดูคนอื่นเดี๋ยวเขาวัดตะวาไปโน่นไปนี่ก็ไปดูแต่คนโน่นคนนี้คนโน่นเป็นอย่างโน้นคนนี้เป็นอย่างนี้แต่ตัวเองเป็นยังไงหรอ มันมีปัญหาเพราะไม่ค่อยดูตนเอง คนเราชอบยุ่งม้าก็ไม่ค่อยเข้าทำบุญเขาตะกราบแล้วนั่งสมาธิภาวนาท่านที่ไปทำวัดไม่ไปยุ่งเรื่องโน้นยุ่งเรื่องนี้เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึง ทรงอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ ถือธุดงควัตรบิณฑบาต ไม่รับของเข้าในบาตรอีกไม่ให้คนมายุ่งในวัดอีก มาทำไมถ้าไม่มาปฏิบัติธรรมถ้าไม่มาทำบุญมาทำไมมายุ่ง มาวุ่นวายสร้าง วัฒนธรรมในทางที่ผิดเพี้ยน นะเห็นไหมล่ะ วัฒนธรรมของพระเจ้าไปวัดทำบุญก็ต้องกราบเมนาตกาเลยนะไม่พูดเสียงดังก็พูดในใจเรา หาสถานที่นั่งดูลมเข้าลมออกนั่นเรียกว่าไปช่วยพระสงฆ์รักษาพระพุทธศาสนา ไม่ใช่ไปหาเรื่องยุ่ง นี่ไปเปิดอยู่ที่อังกฤษ พ่อให้ตักอาหารไปด้วย ข้าวใส่ด้วยอาหารใส่ด้วย เมื่อแถวธนบุรีถูกนิมนต์หลวงพ่อก็ให้ทำเหมือนกันนะ ข้าวกับอาหารใส่ด้วย นะเป็นไรไปล่ะ ทำอะไรเพื่อฆ่ากิเลสเป็นไร หรือจะ ส่งเสริมกิเลสอยู่นั่นเหรอ ฆ่าไม่บาปคือฆ่ากิเลส นะ ไม่ทำตามกิเลสเลย ไม่รู้จะเอาไปอะไรเยอะแยะ ยุ่งนั่นเห็นไหมล่ะคนเราชอบยุ่งฟังให้มันชัดนะแล้วก็ดูที่ใจของเรา เราชอบยุ่งไหม นี่ก็เพราะฉะนั้นจึงจะหาวิธีให้มันเรียบร้อยให้มันสำเร็จเรียบร้อย นะให้หยุดการสร้าง วัตถุโลกิยะอยากให้มาสร้างใจอยากให้มาสร้างพระ ให้พระสร้างตนให้คนสร้างใจ นี่ได้สร้างทำไมร่างกายดูทำไมร่างกายของบูดของเน่า เต็มไปด้วยของไม่สะอาดหรือพูดแต่ปากเฉยๆเราใจเห็นบ้างไหม เห็นตามความเป็นจริงของพระเจ้าไหมพระเจ้าสอนพระภิกษุสงฆ์ไปปลงพระกรรมฐานเกสาโลมานาคาตันตาตะโจ ตะโจตันตานาคาโลมาเกสา เกสาคืออย่างนั้นผมขนเล็บฟันหนัง จงไปพิจารณากลับไปกลับมากลับไปกลับมาให้เห็นเป็นไปตามความจริง ความจริงของผมเป็นยังไงของขนเป็นยังไงของเล็บเป็นยังไงของฟันเป็นยังไงของหนังเป็นยังไง ให้ถึงความจริงนะไม่ใช่ว่าของปลอมคนเราอยู่ด้วยความจอมปลอม ปลอมผมปลอมขนปลอมเล็บปลอมฟันปลอมหนัง หลอกลวงใจตนเองไปหลอกลวงคนอื่นมีปัญหาเพราะร่ำรวยมีปัญหาเพราะสวยงามใช่ไหม ไม่เข้าใจเรื่องการปฏิบัติก็ ไม่จะเห็นอะไรเห็นแต่รักกับโลก เห็นว่ารักกับโลกเป็นสวรรค์ พระพุทธเจ้าสอนว่ารักกับโลกเป็นนรก สวรรค์ในอกนรกในใจ อ๋อคิดดูนะ ฟังคำของพระเจ้าไม่มีใครไปต่อรอต่อเถียงคำของพระเจ้าได้หรอก นั่นเหตุผลความจริงมันเป็นอย่างนั้น ผมขนเล็บนี่แต่แต่งผมแต่งขนแต่งเล็บแต่งฟันแต่งหนังไม่ใช่หรือก็พูดทุกครั้งก็พูดอยู่นี่ ลูกหลานไปหาจตุปัจจัยเมืองนอกเมืองนาก็ไป สร้าง โรงจอมปลอมนี่แหละ โรงแต่งกาย แต่งผมแต่งขนแต่งเล็บแต่งฟันแต่งหนังเอาห้าอย่างแค่นี้แหละ ใช่ไหม ถ้าไปแต่งไปปรุงไปแต่งก็มีแต่หลอกลวงปิ้นป้อนหลอกลวงอยู่ด้วยความปิ้นป้อนอยู่ด้วยความหลอกลวงใช่ไหมตื่นขึ้นมาแต่งไม่ใช่เหรอ ถูพัน ได้ดูไหมใจถึงเคยดูบ้างไหม ให้บ้างไหมอาหารใจ ก็เทียบให้ฟังแล้ว กระมังสองใบไว้นี่กระมังใบหนึ่งสำหรับร่างกายกระมังใบหนึ่งสำหรับจิตใจ หรือตะกร้าสองใบ อันหนึ่งสำหรับบำรุงร่างกายอีกอันหนึ่งสำหรับบำรุงใจ ไม่เห็นไม่มีเลยของบำรุงใจ ผมไม่เคยดูไปรู้ว่าอะไรบำรุงใจล่ะทีนี้ ไปดูแต่กายตั้งแต่เข้าปฏิสนธินู่น นะ ภาระหาเวปัญจขันธาขันธ์ห้ามันเป็นภาระอันหนักหนักหรือเบาต้องเอาธรรมะไปดูไปแบกไปหาม ถ้าเอากิเลสเบาเบาฉันอยากร่ำรวยฉันอยากสวยงาม ฉันไม่อยากไม่แก่ฉันไม่อยากเก็บฉันไม่อยากตาย พ่อแม่ปู่ย่าตายายไปไหนแล้วห้ามได้ไหม ไม่พูดอยู่ตรงนั้น <coughs> ก็ไม่เห็นหรอกถ้าไม่เข้าสมาธิดูตานี่ตากิเลสนี่ตาเกิดมาอีกจาก10 ตาเนี่ยก็มองไม่เห็นสวรรค์นิพพาน วิธีนิดหน่อยจุดธูปจุดเทียนจุดธูปจุดเทียน จุดไปให้อะไรเปลือง <coughs> ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บเพราะจุดธูปจุดเทียนวันทุกข์ก็ไปเป็นโรคปอดบวม <coughs> จุดเทียนก็ไปไหม้โบสถ์ไหม้วิหารไหม้ศาลาไหม้โน่นไหม้นี่ก็เพราะไม่ขีดลูกเดียวก็ไหม้บ้านไหม้ช่องไหม้อะไรไหม้ได้หมด ถ้าส่องเห็นสวรรค์นิพพานด้วยการจุดธูปจุดเทียนไม่ต้องมานั่งบวชนั่งสมาธินั่งฝึกฝนอบรมอะไรให้ยุ่งยากก็ไปจุดธูปจุดเทียนไปหาตรวจน้ำเอา น้ำมีเยอะแยะในสระ ก็ลองไปป้นไปจี้เขาดูที่ไปตรวจน้ำหมดสระนั่นจะเขาถูกจับไหมล่ะ เนื้อทำนิดหน่อยก็ตรวจน้ำตรวจน้ำ แต่ทำนิดหน่อยก็บูชาดอกไม้หลวงปู่พวงมาลัยทำอะไร ไหว้พระ ดอกไม้ไหว้พระดอกไม้ก็ได้บุญแต่คนทำไมไม่ไหว้เรา หรือเป็นของยากหรือไหว้พระ พระวัดทำอะไรก็ไปไหว้พระกราบมนาสกาเลนะนะบูชาแล้ว แล้วก็ใจสังรวมกายสังรวมวาจาคำพูดแต่พูดแค่นั้นสังรวมใจก็เข้านั่งนิ่ง ถ้าไม่มาทำจุดนี้ไม่ไปดีกว่ามันจะไปวุ่นไปยุ่งนั่น <laughs> เอาลองคิดดูดีๆลองทำในสักวัดบ้างไหม เพราะวัดจะไม่ต้องพูด ถ้าจะพูดก็ออกนอกศาลาออกนอกวัดเขตวัดไปบ้าน กลับไปพูดคุยกันอยู่ที่บ้านบ้าง เรื่องของทางโลกอยู่บ้านนี่วัด นั่นเข้าใจไหมไปแปลความหมายแล้วก็ทำตามชื่อ ไปวัดกายได้กราบวัดวาจาก็ได้สวดมนต์แล้ววัดจิตใจก็ได้ทำสมาธิแล้ว นี่เอาแต่เรื่องโลกมาเผา หัวใจอยู่นี่ ฉันอยากร่ำรวยฉันอยากสวยงามคนนั้นดีคนนั้นเด่นคนนั้นชั่วคนโน้นเป็นอย่างโน้นคนโน้นเป็นอย่างนี้แต่ตนเองเป็นยังไงล่ะ <coughs> ไม่ดูตนเองโอ้ยก็หลงไหลเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นให้เน้นภาคปฏิบัติรีบทำรีบอะไรให้มันเสร็จ ไม่ถูกจริตนิสัยหลวงปู่ที่จะทำอะไรให้เอื้อ <coughs> ยุ่งต่อไปยาวๆต่อไปอนาคุลาจักกัมมันตาเอตัมมังกรมุตตมังการงานอากูล คือต่อเนื่องต่อเนื่องไปไม่สิ้นสุดเรื่องของโลกปรุงแต่งก็ไร นี่อีกไม่นานประเทศไทยก็จะเอาหลังคาทองคำไปมุงหลังคาบ้านนะ เห็นไหมแต่ไม่แต่ก่อนอะไรฝาแก็บตองรู้จักไหมฝาแก็บตอง เนี่ยยังมุงจากมุงอะไรมัน ใครในบ้านมุงจากก็ว่าร่ำรวย ใครบ้านมุงไม้อีกก็ร่ำรวยไปอีกหาซื้อไม่มีคือด้วยบ้านมุงด้วยไม้ <coughs> หมดไปแล้วราคาแพงขึ้นนะทุกวัน หลังเล็กๆหลังละแสนสองแสนก็หาซื้อไม่ได้ อีกมาก็มีกระเบื้องอีกมาอีกนิดหน่อยสังกะสีอีกนิดหน่อยก็สันไทยอีกนิดหน่อยก็จะสแตนเลสอีกนิดหน่อยก็จะเป็นทองคำ เห็นไหมล่ะรั่วบ้านสมัยก่อนรั่วกินได้ทุกวันนี้เอาอะไรล่ะ มองตัวไหนก็ ระยิบระยับลืมตาก็ไม่ได้แล้วมันเหลี่ยมตาภาษาอีสาน นั่นนะวัดพัฒนาตัวอย่าง พอวัดปฏิบัติเป็นตัวอย่างเลยพอถึงสร้างมาได้ก็ได้เอาเหลี่ยมต้องคำมุ่งก็ได้เลย เอาความร่ำรวยสวยงามมาเป็นพัฒนาตัวอย่างหรือเอาข้อวัดปฏิบัติวัดพัฒนาตัวอย่าง ตัวอย่างแนวทางที่ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่เลยไปวัดทำบุญ10 วัดหลวงปู่ฉันทำถวายสังฆทาน10 วัด นั่น พูดแต่เรื่องของไปถวายพระให้พระยุ่งให้พระเกิดกิเลสเลยเห็นไหมล่ะพวกนี้จะทำให้พระเกิดกิเลสก็เป็นบาปสิ ทำไมไม่ไปทำบุญไปวัด มีไปทำบาปทำให้พระยุ่งทำให้พระเกิดความโลภ ไปมาก็เป็นนิทานของภาคอีสานเนี่ยของเขาน้อยขาแม่เพราะหยังล่ะ เพราะความโลภนั่นแหละ หิวมันเหนียวแน่ก็ว่าโลภก็อยากได้ได้เท่าใดคือบ่พอในบาทก็ได้ เหลือบาทเหลือฝาบาทไปอีก แล้วก็พูดพระธุดงค์พระธุดงค์ใส่ถ้วยใส่จานใส่อย่างตัวอย่างไปเมื่อธุดงค์คะ ถือธุดงค์ไว้ฉัน ภาชนะเดียวอาสนะเดียวข้างเดียว บิณฑบาตข้างเดียว อาสนะเดียวคือนั่งอยู่สถานที่นี่ฉันลุกหนีไปแล้วไม่ฉันอีก ภาชนะเดียวคือในบาตรใบเดียว ไม่มีอันสองถ้าอันสองก็ เป็นพระธุดงค์ไปวุบไป เป็นพระธุดงค์ ขอเสียดาย พระอินโดนีเซียหลวงพ่อไม่ได้ภาษา จะเป็นตัวอย่างดีที่มาจากต่างประเทศเห็นไหมล่ะโยมก็ชอบใจทำอะไรก็ น่าสงสารบ้างไหมล่ะก้อนหินก้อนดิน คนอื่นใส่ถุงมือท่านใส่มือเปล่า ถ้าธรรมะมาแปลโอ้ยสงสาร หลวงพ่อมาภาวนาเด้คือว่าได้ภาวนาเป็นนั่งใดน้อเลยโว้จักได้ว่า เห็นบ่ล่ะ เดี๋ยวก็เหนื่อยเดี๋ยวก็เฟียงานเฟียนู่นเป็นอ้างก็ได้ทั้งไม่มีงานก็อ้างนะของกิเลส แต่ไม่มีเวลา ใจมันยุ่งนั่งไม่ได้ นั่นเห็นไหมล่ะ กิเลสมันอ้างแล้วแต่นั่งไม่ได้นั่น <laughs> อ้าวธรรมะยิ่งทำไรทำนาเท่าไหร่ถอนกล้าถอนอะไรทำนาเสร็จแล้วขึ้นนั่งเถียงนานั่งไม่ต้องอาบน้ำอาบท่าแล้ว อะไรจะมาขวง ศีลธรรมได้ล่ะใครจะไปสู้ศีลธรรมได้ถ้าเราต้องการมรรคผลนิพพานนะ แต่ต้องการมรดกตามใจเธอ มีความสุขตรงไหนโลกนี่เห็นไหมแล้วแต่วันยุ่งต่อไปและประเทศไทยถ้าไม่มีศีลธรรมศีลธรรมแล้วก็มาโลกาภินาศอย่าไปหวังแต่ความเจริญเถอะ เห็นไหมจะทำเราไปก็จะทะเลาะกันจะทำอะไรก็ทะเลาะกันยังไม่ได้ บริหารอะไรเลยหาความสุขตรงไหนล่ะ เพราะฉะนั้นเปิดโอกาสให้ทำแล้วก็รีบทำจบ ออกพรรษาเสร็จแล้วก็หยุดให้หยุดทุกอย่าง กุฏิกุตังก็เยอะแยะไปแล้ว ใครจะถวายก็ ทำอยู่ข้างนอกมาตั้งเลยก็ได้ตรงนี้เขามีเยอะแยะ ไม่ต้องมาดีป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กในวัดนะ ยิ่งมีของเราก็พระก็อยู่ไม่ได้อีกเรื่องของกิเลสมันอยากไปปรุง โอ้ยทำ กุฏิหลังน้อยทำกุฏิจังน้อยนั่นแต่เรื่องโลกิยะมันปรุงไปง่ายนะ ถ้าไม่มีสัจจะบังคับโอ้ยไม่ได้ทำสมาธิหรอก ไม่ได้หรอกนั่งสมาธิภาวนานั่นได้ยินไหมเสียงพระพุทธเจ้าทำที่เราตถาคตได้ตรัสรู้ ยากที่สามัญชน คนธรรมดาจะทำได้นี่ใครตั้งใจดูลมหายใจเขาออกไหมในพรรษาหนึ่งไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องพูดอะไร ดูอย่างเดียวคือลมหายใจเขาออก ถ้าไม่มีจุดนี้ไม่ได้ทำแน่ มันจะหาวิธีล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรกไปหาเรื่องยุ่ง แม้ทั้งการ ถักบาตรถักตาด พักตาดมันก็ออกไปแบบด้วยใจ หาวิธีไปดิว่าไม่ได้เห็นว่าเอาตาดมาถักนั่นเห็นว่า มันขัดต่อการทำสมาธิเหมือนกันนะ โดยเฉพาะกำลังฝึกฝนอบรมใหม่ๆนี่แหละ ถ้าไม่เพ่งจุดนี้หรอโอ้ เดี๋ยวก็เอาบวชเอาวันบวชได้อายุพรรษามากเฉยๆกิเลสก็ยังเต็มหัวใจอยู่นะ ไม่ได้ตลอดกิเลส สร้างที่ไหนจะสร้างได้ สร้างดินฟ้าอากาศสร้างที่อยู่อาศัยแต่สร้างใจอย่างนี้ มีใครสร้างมันสร้างใจ เพราะฉะนั้นให้เน้นหนักภาคปฏิบัติผมก็จะโยมก็เหมือนกัน ทำอะไรก็รีบทำไม่ได้เสร็จให้สงสารพระบ้างสิท่านตั้งอกตั้งใจมาปฏิบัติธรรมเห็นไหมได้ปฏิบัติมาตั้งครึ่งเดือนนะ ตั้งเข้าพรรษาจนจะออกพรรษาเยอะเดือนเดียวแค่นั้นนะ นี่ก็ยังไม่เรียบร้อยนี่ เพราะฉะนั้นรีบทำให้เรียบร้อยแล้วก็ ให้พระได้ปฏิบัติธรรมบ้างนะให้พระส่งเสริมพระสงฆ์ได้เป็นสุปฏิปันโนนั่นเป็นเนื้อนาบุญถ้าไม่ส่งเสริมให้พระสงฆ์ได้เป็นสุปฏิปันโนช่วยกันทำบาป ด้วยอำนาจบุญกุศลออกตนในโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ได้เสียสละมาทำทานก็ดีทำบุญก็ดี เจริญเมตตาภาวนาตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็ดีเป็นบุญกุศลบุญกุศลที่พวกเราได้ทำแล้วนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาเอาตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ก็จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกโศกโรคภัยปรารถนาสิ่งหนึ่งอันใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็จงพากันตั้งอกตั้งใจอยู่ในโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด พโล ภาเวเนโม โต สัพพสันตาภวะจิโต สัพพเวรมติกันโต เน พุโต จตุวังภวังสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง ห้ามความกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ